สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอสาธิตการใช้งานเครื่อง DE-22 ครับ การตั้งค่าเวลาครับ กดที่เซตครับ หนึ่งครั้ง กดตั้งค่าชั่วโมงที่ตัว H ครับ กดตั้งค่านาทีตัว M ครับ ยืนยันในการกดปุ่มเซตนะครับ การตั้งค่านาฬิกาปลุกครับ กดเซตหนึ่งครั้ง กดที่ เอ แอล หนึ่งครั้งครับ กดเซตอีกครั้งนะครับ แล้วก็ตั้งหน่วยชั่วโมงครับที่ตัว H ตั้งนาทีที่ตัว M ครับ กด เอ แอล ครับ เพื่อทำการเปิดเสียงกริ่งแจ้งเตือนครับ กดเซตเพื่อยืนยัน ปุ่มกด Max Min ครับ จะเป็นการเรียกดูค่า Max หรือค่า Min ครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งครับ จะเป็นการแสดงค่า Max กดอีกครั้งจะแสดงค่า Min นะครับ กดอีกครั้งครับ จะเป็นการกลับสู่การวัดปกติ ปุ่ม CLr ครับ คือปุ่มเคลียร์ค่า Max Min นะครับ เมื่อเรากด แล้วไปเช็คที่ปุ่ม Max Min นะครับ จะเห็นว่า Max และ Min นะครับ ไม่มีการแสดงค่า เพราะว่าเราเพิ่งกดเคลียร์ค่าไปครับ ผมขอจบการสาธิตการใช้งานเครื่อง DE-22 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ